นายพิชระ จรัสวิวัฒน์
ชีวิตหลังรับปริญญาเหมือนภาวะสงคราม การเตรียมตัวก่อนออกรบเป็นเรื่องสำคัญ
ไอ้พีท รับปริญญาแล้วนี่ เดือนหน้าไม่จ่ายเงินเดือนแล้วนะ ไปหางานทำซะไป
เพราะทุกๆสงครามต้องมีการสูญเสีย เราสูญเสียมิตรสหายและคนรอบตัวมากมาย แต่ถ้ายังมีใครสักคนอยู่ข้างๆ เราก็ยังมีแรงจะสู้รบต่อไป
อ่ะ
สวยเปล่า
นี่ เฮ้ยโอเค
โอเค
มาและ
ขอให้ได้นะ
เฮ้ยโห บายมากระดับนี้
อันน่ะ
น่า
อันน่ะ
แต่ ขอให้เธอไม่ได้นะ
จิเลว ทำไมต้องแช่งด้วย
ก็ สมมุติว่าถ้าเธอได้เนี่ยนะเราก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบนี้ดิ
สมมุติเหรอ
อืม
ไม่ต้องสมมุติแล้ว เราได้แล้ว
อ่ะ
เฮ้ย แค่3 ปีเอง ไปไม่นานหรอก แค่รัสเซียเอง
แล้วไปวันไหนอ่ะ
26 เดือนหน้า
กี่โมง
6
เช้า
เย็น ทำไม ไปส่งไม่ได้เหรอ
เปล่าได้สบายไม่มีปัญหาเลย จริงๆ ไปได้แล้วไป
ไปไหนอ่ะ ไป
กลับดิ
ฮัลโหลแพลว เรารับแป๊บนึงนะเรากำลังไปเราจะไปให้ทัน
กู อย่างนี้จะปล่อยทำไมวะเนี่ย
สงครามไม่เคยปราณีใคร และมันไม่ปล่อยผู้ใดให้รอดไปจากมันง่ายๆ
ยังไงก็ไม่ทันหรอก ไม่เป็นไรจริงๆ ไม่ต้องไปส่งแล้วหรอก
จริงเหรอ
จริงหาอะไรล่ะ แค่พูดลองใจเว้ย
มันจะเป็นการพบกันครั้งสุดท้าย แม่งยิ่งไปเมืองนอกด้วย เห็นไม่รอดมาหลายรายแล้วเนี่ย ในภาวะสงคราม เราจะต่อสู้ไปได้อย่างไรถ้าไร้ศรัทธาและความหวัง
ไอ้พีท เฮ้ยไอ้พีทไปสมัครงานแล้วเรา
พวกมึงอยู่เพื่อนกูหน่อยดิ
เฮ้ยยุ่งว่ะยุ่งสั่นเลยแค่นี้นะ
กูเหงาอ่ะกูไม่อยากอยู่คนเดียว
คุณหมอโทรศัพท์ค่ะ
กูอยู่ช่วงผ่านโปรว่ะลาไม่ได้
มึงอยู่ไหนอ่ะ มาหากูหน่อย
กูต้องไปหาแฟนว่ะ ช่วงนี้ไม่เคยได้เจอกัน แค่นี้นะ
พีค เราผิดหวังในตัวนายจริงๆ
แพรรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราใกล้จะถึงแล้ว
พีท
แป๊บเดียวแป๊บเดียวเลยติดไฟแดงนิดเดียวตรงนี้เองอะ
พีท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  ไม่มีเราอ่ะเธออยู่ได้ แต่เธอจะอยู่ไม่ได้นะถ้าเธอไม่มีงานทำ
รอแป๊บนึงนะแพรเราใกล้จะถึงแล้ว
ยังไงก็ไม่ทันหรอก ไม่เป็นไรจริงๆ
ไม่มีทางอ่ะ คือถ้าเราไม่ไปส่งแพรเนี่ยนะเธอเลิกกับเราชัวร์เรารู้เราเห็นเลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นอ่ะ
ไอ้บ้า นี่อายุ22คิดได้แค่นี้เองเหรอฮะ ไม่มาส่งแค่นี้เราจะเลิกกับพีททำไมฮะดูหนังมากไปปะ พีท เราโตๆกันแล้วนะเว้ย เราสองคนก็ต่างมีทางที่เราต้องไปทำตัวเธอเองก็มีทางของเธอ การเล่นดนตรีของพีทอ่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องความฝันเล่นๆแล้วนะ มันคืออาชีพของเธอ กลับรถเลย กลับรถ
ฮะ กลับรถ
เออกลับรถ
กลับรถ
ไม่กลับนี่เลิกจริงๆนะ
เฮ้ย โห เธอนี่แม่งไม่โรแมนติกเลยอ่ะ
เออ
ชีวิตหลังรับปริญญาเหมือนภาวะสงคราม และยิ่งเหมือนเท่าไหร่ เรายิ่งไม่มีเวลาฟูมฟาย เราแค่ต้องบุกเข้าไป ไปในทางที่เราต้องเดิน เราอาจจะรู้สึกกลัว และเหมือนหลงทางอยู่ตัวคนเดียวบ้างในหลาย ๆ ครั้ง แต่เราจะก้าวถอยหลังไม่ได้ เพราะเราไม่ใช่เด็กอีกต่อไปแล้ว
เธอคือสิ่งที่ฉันตามหาคือสิ่งที่ฉันขาดหายมาเปลี่ยนชีวิตในวันนี้เธอคือคนที่ฉันใฝ่ฝันคือคนที่ฉันเฝ้ารอเพียงพอแล้วแค่มีเธอกับฉันอยู่เคียงข้างกันตลอดไป
ถึงวันนี้ เราต่างคนต่างต้องแยกกันไปเป็นผู้ใหญ่ แต่ถ้าเราไม่คิดแบบเด็กๆเกินไป เดี๋ยวเราก็คงเจอกันใหม่ใช่ไหม
เล่นดนตรีบ้าอะไรเสียงดัง อยู่รัสเซียยังได้ยินเลยเนี่ย
เธอคือสิ่งที่ฉันตามหาคือสิ่งที่ฉันขาดหายมาเปลี่ยนชีวิตในวันนี้